กินอีกแล้วนี่วันนั้นล้างนี่ครับบัดนี้มากินล้างนี่ไหม นั่นเอาแล้วครับปุ๊ เอา ไอ้กั้งไอ้กั้ง ตัวใหญ่เติบหัวเขียว โอ้ย มาแล้วนี่ครับ สวยๆเลย กั้งกั้ง ดูนี่นะครับนี่เบิดสองหลังเลยผมว่า มาแล้ว โอ้ย หัวเขียว อืมไอ้กั้งไอ้กั้ง คือสิโดนอีกแล้วครับตั้งไหน อ๋อ กั้งครับ หัวเขียว บ้า สมควรนะแห้งขนาด นี่ โอ้ยงามขนาดพอ เต็มปาก สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คือเก่าคือเก่าคือเดิมครับ หนุ่มทิพย์พาขึ้นภูครับเมื่อนี้ มีเวลาว่างละ ถือโอกาสด้วย ตั้งทัพเรียบร้อยนะครับมาฮอดมงละมาปักเบ็ด ไล่กั้งคือเก่าถึงฤดูกาลละน้ำ น้ำแห้งละฝนลดละฝนบ่มีแล้วครับ ยามมันละครับบัดนี้ไป ตั้งทัพเรียบร้อยแล้วครับ ไปหาไล่กั้งกันเอาตากล้องถือเห็น ไป นี่ครับ จุดหมาย หัวค่ำนะครับเด้อเป็นหัวค่ำของตามผู้ตามพานน่ะ หัวเจาะแจ๊ะแล้วมันนี่ มีเบิดละปลา กินไปเลย เป็นน้ำค่ำผู้ไหลลงมาแต่ตีนผู้ผู้ ตามน้องแบบนี้นะครับปลากั้งมันเป็นปลาที่โบเลือกเหยื่อแล้วครับ กินอย่างเดียว โหด ตามหัวค่ำแบบนี้แหละ แต่ก็มีสงสัยมีคนมาเล่นนะครับเล่นก่อนผมละมาใส่ละ เห็นห้อยละ แต่ที่ได้บ่ได้แล้วมันนี่ พอได้กินเก่า ใส่เบ็ดยังบ่ทันแล้วครับ คือเห็นกินน่ะบ่จัก ลากเข้าป่าละ เอาแล้ว ได้เรียบร้อยครับ ตัวแรกมาแล้ว หัวเขียวครับ กั้งหัวเขียว มาแล้ว เรียบร้อยครับ นี่กั้ง มาแล้วมาแล้วเข้าฤดูกาลแล้ว แต่ก่อนนั้น หลายคนหนีนะครับปลากั้งเดี๋ยวนี้คนหากินแบบ เออเฮ็ดอะไรก็มันผิดวิธีเนาะ หาแต่ยมแต่ยามาเบื่อมันดดโอ้ รับแนวดูมือนี่ เสียงทางผู้ ยังกินทางพุ่นหรือบ่เนาะ ไปชีวิตยังบ่ทันแล้วครับ ไปเลาะเบิ่งเลย ยังบ่ได้ไปฮอดไสดอกครับ จุดเดียวกี่หันเอาอยู่นะ นะ กินอีกแล้วนี่วันนั้นล้างนี่ครับบัดนี้มากินล้างนี่ไหม นั่นเอาแล้วครับปุ๊ เอา ไอ้กั้งไอ้กั้ง ตัวใหญ่เติบหัวเขียว โอ้ย มาแล้วนี่ครับ สวยๆเลย กั้งกั้ง คิดว่าคนที่เล่นแล้วก็ยังมีอยู่ครับ พอได้กินอยู่แบบนี้ ตัดสาย กินเลิกตรงกัดสายครับท่านบ่ได้ขังไว้กิน สองตัว เป็นค่ำอยู่ตามภูเขา มีแต่ปลากั้งนี่นะครับ ดูนี่นะครับนี่เบิดสองหลังเลยผมว่า มาแล้ว โอ้ย หัวเขียว อืมไอ้กั้งไอ้กั้ง นี่ครับเอาอีกแล้วเลยตัวนี้ครับนี่ เอาละเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน จุดเดียวครับผมหนึ่งสองสามสี่สี่หลังเลย โอ้งามๆครับไอ้กั้ง เบิ่งนะครับต่างกับไอ้ช่อนนะ หางมันเถอะนะ แต่เนื้อมันจะอร่อยกว่าเท่านั้น แน่นกว่า กัดสายนะครับ มันไม่ได้ขังอะไรกิน มาแล้วครับตัวนี้ มาแล้ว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 โอ้ย ลุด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 เอาเอาไหมเป็นไง ไอ้กั้งนี่ สามารถกินได้ลุดแล้วกินได้อีกครับไอ้กั้งนี่ บ่แค่เหยื่อ เป็นน้ำค่ำเนาะ เดี๋ยวหลังนึงครับ นี่ก็ ตั้งคำแล้ว โอ้โห ไปต่อ คือสิโดนอีกแล้วครับหลังนี้ อ๋อ กังครับ หัวเขียว บ้า สมควรนะแห้งขนาด นี่ โอ้ยงามขนาดพอ เต็มปาก โอ้ เหมือนเดิม กัดสาย อืม หาหกตัวแล้วครับ ไป รังนั้นขั้นคือติงนะ รังนั้นคือจะเอาแล้วครับ โอ้ รังนี้ไปใส่บัตรนี่ โอ้ย ลากเขาทำแล้วครับ โอ้ทำหินสงสัยเขาทำแล้วแหละ ฮึ โอ้ โอ้ปลา เอาไปทำ อืม นี่ครับ ลากเขาทำละ ปลาหยังปลากั้งอ๋อตัวใหญ่แท้ตัวนี้ โอ้ พี่เอ้ย ลากเขาไปทำเฮ้ย นี่ ตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งล้างนี่ก่อน นี่ครับล้างนี่ก็เอานี่ ผมว่านี่ ลากเขาทำคือกันล้างนี่ก็ได้ เห็นบาดนี่ บ้าสิสวัสดพี่ นี่ครับ นี่ กั้งตัวนี้ เขาทำคือกันละ สองตัวรวด ฮะ นี่ ตัวใหญ่ตัวนี้ ต้องได้กัดสายทั้งล้วน นี่ หมายสำคัญนะครับหาลากเขาจะทำแบบนี้เลยนะ จำๆแล้วคือเก่า โอ้ตัวนี้ก็คือจะได้กัดอีกแล้วนะ โอ้ กัดสายด่วนๆ ฉันบริครั้งกิน คือเก่าแล้วครับกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ขึ้นผู้ มาหาลาปลาอยู่ผู้ ผมต้องเอาเบ็ดลงมาทางพี่นะครับผมยังไม่ได้ปักเลยทางพี่ปลาไหลอยู่ทางเทิงมันเบิดละ ไปเดี๋ยว ขึ้นไปเอากูเบ็ดลงมาแถวนี้ก่อน ไปนี่นั่น ไป มาอีกแล้วครับ เป็นขัดทิ้งตรงนี้นี่อยู่ ออกมาจะทำกันละ นี่กั้ง เหมือนเดิม ตู้เติมละ ครับ วันนี้แกงเสหน่อไม้ส้ม ง่ายไม้ก่อน น้องแบบนี้ก็มีนะครับนี่อย่าประมาทได้นี่ สวยด้วย ไปต่อคุณละ เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว นี่แหละอยู่ทำตัวนี้ นวลนวลนวลกับขั้น ว้าลากไปในโกนได้ปะ ของคักของแน่ดีนะ โดนนะครับ เอฟ ซี เอ้ยมาแล้ว อีกกั้งเหมือนเดิม งามงาม หางแดง สุดยอดสุดยอดเอ้า กัดสายกินเยอะ ไปไปยามพุ้นบัดนี่ ไป ไปเบิ่งทางพุทธบัดนี่เดี๋ยวก็กลับแล้วครับไปกู้ทางพุทธก็กลับบัดนี้หากินข้าวสุก่อนจังเมื่อ ถึงเวลากินข้าวแล้วครับ เอฟ ซี เอ้ยวันนี้ ค่ำแล้วครับ ยามแลง อืม สุดยอดสุดยอดได้แล้วมื้อนี้ ฮะกินข้าวครับ เอฟ ซี นำกัน ก็ได้หลายเติบอยู่ครับพอ พอแรงพอง่ายอยู่ สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้ว กินข้าวบัดนี้ ปิ้งปลา โห กลับแล้วครับนี่ครับมานี่ อะไรอยู่หรอครับเจ็ดแปดขีดพอได้กิน กลับมาแล้วครับ นี่ หลายอยู่ครับ ประมาณเจ็ดแปดขีด ผลงานก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่ามีคนมาเล่นก่อนแล้วครับ เอฟ ซี เอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับแล้วบาน อ๋อ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับ ที่คอยติดตามหนุ่มทิพย์ตลอดก็ได้ อยู่ดีมีแห้งคือเก่านะครับมื้อนี้กลับขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่ครับผม